คุณเอเลนอยู่ข้างในค่ะ
ใครให้แกเข้ามาที่นี่
ลินแค่อยากพาอาม มาส่งพ่อเขาเป็นครั้งสุดท้าย
เหรอ แต่ฉันว่าแกมาที่นี่เนี่ย เพราะแกตั้งใจจะประกาศให้ทุกคนรู้มั้ง ว่าแกเป็นภรรยา เป็นคนที่ควรจะได้ทุกอย่างจากพี่ชายฉัน
ถ้าอามเข้ามาคนเดียวฉันไม่ว่า แต่แกไม่มีสิทธิ์เข้ามาเหยียบที่นี่
ทำไมลินถึงไม่มีสิทธิ์คะ ในเมื่อลินเป็นภรรยา ภรรยาก็ควรจะมาเคารพศพสามีไม่ใช่เหรอคะ?